สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ช่องต้าวเบิร์ดนักดนตรีสาวน้อยลำเพลิน OFFICIAL ครับ จักมาฮอดแต่ตอนใดครับ รู้เมื่อขึ้นแล้วว่าฮอดแล้ว โอ้ย เมื่อยพี่น้อง เอแลเลย ลุกบ่ไหว ครับ ยัง มีสามสี่คนอยู่เทิงรถ โอ้ย จั่งซี้ครับ <laughs> เอามาฮอดแต่ตอนใดครับเนี่ย
โอ้ยโดนเติบแล้วดิ
แม่นบ่
ครับแต่
ป๊าด ผมเมื่อยจนบ่รู้เมื่อเลย
มาหอดแตตี จะเข้าตีห้าแล้วเฮามาหอดขึ้นื
อ ม อาจารย์ห้องน้ำทางใดครับ
ย่างไปนี่ด้วยกันหลังรถเฮาเห็นบ่
อืม
เราเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายนะครับ
ไปย่างไปโดนเติบขึ้นหน่อยเด้อนี่ของน้ำบักไหลเลย
โอ้ย
หลังรถเฮาจะเข้าซ้าย
นอนจนบ่รู้เมื่อ เพราะว่าเมื่อยหลาย น้อง โอ้ ฮอดแล้วครับ วัด วัดบึงทองหลางพี่น้อง หนึ่งศูนย์หนึ่ง ลาดพร้าว เลี้ยวซ้ายติ น้อง ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งครับ โอ้ย วัดงามขนาดครับ น้องเอ้ย มันเป็นบุญครับได้เข้าวัด เข้าวัดได้อยู่ครับ บ่มีอาการหยังเข้าวัดได้ปกติครับ <laughs> เข้าวัดได้ปกติพี่น้อง ครับ ฝากพี่น้องกดไลก์กดแชร์ช่องต้าวเบิร์ดแหน่เด้อพี่น้อง ตอนนี้ห้าพัน ห้าพันกว่าครับ ฝากพี่น้องกดไลก์กดแชร์เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจ แรงใจแหน่ โอ้ย แรงใจว่าซั้น โอ้ย เว้าเนาะ บ่ได้เว้าเนาะ ว่าแต่ได้อั่น ครับ แต่ให้มันสร้างรายได้แหน่แหน่ตอนเนี้ย มันบ่ทันสร้างรายได้ได้ครับ พี่น้อง ห้องน้ำอยู่ทางไหนน้อ ข้อยว่าต้องไปทางนี้ล่ะ มันบ่ทนดอก นั่นดิ
เมษาแนวปั้น ยู พี อาร์ ใหม่เพราะมันจบ ยู พี อาร์ หนึ่งสองสามไปแล้ว ซึ่ง มันมันจะต้องแน่นเหลือเกิน เนาะ ก็ไม่เป็นไรแต่ยี่ห้า ยี่ห้าปียี่ห้าปี มีปัญหา
ครับพี่น้อง อ๋อ แอร์วัดแหม บ่แม่นแอร์นี่ บ้านข้อยบ่ห้องแอร์เนาะ บ้านข้อยห้องแอร์นี่ <laughs> โอ้ย ตื่นเช้ามามุกก็สิส่ำนี้แหละครับ ตื่นมาใหม่ใหม่มุกก็สิเป็นแบบนี้แหละ สิเป็นตาหัวแหน่ครึ่งหนึ่ง บ่เป็นตาหัวครึ่งหนึ่งครับ เหมือนจะหัว แต่ก็บ่หัวประมาณนี้นะ โอ้ย มาฮอดจอดถึงแล้ว โอเคครับ ขอแวบคราวหนึ่ง นะครับพี่น้อง <coughs> เราไปหาเลาะสำรวจเบิ่งห้องน้ำมาอันนี้ ต้าวเบิร์ดไปเข้าห้องน้ำมา ห้องน้ำก็เต็มพี่น้องเอ้ย คนมาเข้าหลายหลาย แม่บ้านทำความสะอาดเพิ่นจ่มอยู่หั้นไม่น่าเลย ไม่น่าเลยอยู่แล้ว ทิ้งขยะในห้องน้ำแล้ววะ
ผมมองปิดนะผมมองปิด <laughs> ผมมองปิดนะ ไม่มีน้ำตาล
เอาสิย่างขึ้นไปรถพู้นแหล้วครับ หิวข้าวเดี๋ยวนี้ ต้าวหิวข้าวแล้ว จักสิกินกับหยัง พี่น้องทางนี้บ่มีครับ พี่น้องทางนี้ พี่น้อง สิย่างไปเซเว่นบ่ เพิ่นว่าเซเว่นอยู่ไกลอยู่เดะ เดี๋ยวไปถามเบิ่งอั่นพ่อใหญ่หวังกับยายถูกก่อน เพิ่นมีปลาแดกจ้ำบ่ซั้นเดะ คันมีปลาแดกจ้ำก็แล้วไป โอ้ย ห้องน้ำก็บ่เป็นตาเข้าพี่น้องเอ้ย จัดงานดู๋หลาย วัดก็งามตั่วล่ะครับ วัดก็ เอา เอารถไปไสนี่
อาร์ตมารถแล่นบ่ได้ปานใด กล้องก็ดอ
บ่
รถดาบ
เดินไปไสอีก เนาะ บ่มีหม้องอยู่ครับ เอ้า
ครับ
เดี๋ยว ไปหากินข้าวไสเนี่ย มีหม้องกินข้าวนะ เอากระเป๋านี่ก่อน ไป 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 อ้าวอาจารย์ ไปไสครับเนี่ย
อาบน้ำ
บ่แล้วพอฮอดตอนในรถก็ได้นอนไหลเมื่อยไหลจนบ่รู้เมื่อ
ครับ
เขาเจ้าว่าฮอดบางตีห้าซั่นปะโธ่ เจ้ากินข้าวหรือยังเนี่ย ได้กินข้าวหรือยัง
บอบอ
แล้วว่าสิไปหาแนวกินกับอาจารย์เปียกเดี๋ยวนี้ หิวข้าวมากเลยตอนนี้
อาบน้ำก่อน
ไป
สั่งสั่งจ้าลูก จ้า วางสายก่อนอะไรลูกเราจะพอโทรหาไหมวางสายก่อน วางสายก่อนอะไรจะพอโทรหาไหม
นี่ครับชีวิตหมอลำ
ชาร์จโทรศัพท์
ชีวิตหมอลำ
ชาร์จโทรศัพท์
อิหยังนี่เพิ่นขายอิหยังเนี่ย โอ้ยบ็อกเซอร์ตัวเนี่ย เอาไหมอาจารย์เปียก เออ
เพื่ออะไรนะ
โอ้ยนี่ดินี่นี่นี่ ตำบักหุ่งปิ้งไก่นี่ มันจะไปใส่ไก่เลยเนี่ย
รั่วอยู่ในงาน
ฮะ
รั่วอยู่ในงาน
โอ้ย ตับปิ้งไก่ล่ะ ร้านนักกินโอ้ยร้านนักกินเต็มอย่างเงี้ยแล้วมั้งเนี่ย โอ้ทอดปลาพี่น้อง ทอดปลาครับ อ๋อ บ้านเฮาครับ มาครับ <laughs> นิดนึงนะครับ ไอ้เปียกเจ้าหยังนี่
แล้วแต่ตัวว่ากินอะไร
ก็สิบ่แล้วแต่ข่อยจั่งใดเจ้าสิกินบ่ข้าว
คือว่าจะกินตามสั่งคือว่าจะกินข้าวเหนียว
โอ้อะไรนะ อะไรนะ
จะกินข้าวเหนียวเพื่อจะกินตามสั่ง
ได้กินข้าวเหนียวแล้วสิกินตามสั่ง โอ้ โอ้ เราก็จังมีเงินน่ะตำบักถั่ว
ร้อนอยู่ไหม
เอากล้วยโอ้ย หาแนวปวดท้องหลาย
เอาอะไร
ปลาดุกตัวเท่าไหร่ครับ เอาปลาดุกไปกินเฮาปลาดุกกับปิ้งไก่ล่ะ เลือกเอาไปเจ้าเลือกเลย ปลาดุกตัวหนึ่งนั่นกับปิ้งไก่น่ะ
ถ้าหากวันใด
อืมเอาอุ่นใส่ไฟโลด ปิ้งไก่ปิ้งหนึ่ง เอาปิ้งใหญ่น่ะมาโลดน่ะเออ
ข้าวเหนียวไหมครับเหนียวห่อห้าบาท มาเลยผมห่อหนึ่ง
ปิ้งไก่เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บครับ มากินปิ้งมาซื้อปิ้งไก่ไปกินกับจานเปียกพี่น้อง สุดท้ายนี้ ขอ ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ซื้อบัตรจองตั๋วชมออนไลน์ได้ครับผู้ใดอยู่ไกล บัตรราคาหนึ่งร้อยแปดสิบแปดบาทครับผมขอบคุณสวัสดีครับ